Welovetogo สวัสดีครับ วันนี้พามาเช็คอินความอร่อยร้านไอศครีมโฮมเมดรสชาติสุดแปลก บรรยากาศสุดเปรม อร่อยฟินสุดปลื้มกับที่นี่เลยครับ Scoops House Craft Ice cream ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเข้ามาในร้านบรรยากาศตกแต่งสไตล์มินิมอล color box สุด cute มากๆเลยใช่ไหมครับคุณพี่
ใช่แล้วค่ะชิมไอศครีมไหมคะ
จัดมาหนึ่งเลยครับ มีรสชาติไอศกรีมให้เลือกอร่อยฟินมากกว่า 50 รสชาติเลยนะครับ รสชาติสุดแปลกที่บอกช่วงที่นัดมานะฮะก็จะมีรสไหว้เจ้านะฮะแล้วก็รสหม่าล่า feel เหมือนหม่าล่าน้ำข้นล่ะ กินสกู๊ปเดียวก็กลัวว่าจะเปลี่ยวใจต้องนี่เลยครับ A Love of Caramel Toast เป็น caramel toast เข้มข้นเสิร์ฟพร้อมไอศครีมลูกโตไซส์จัมโบ้ นี่นะครับก็สามารถที่จะเลือกอร่อยฟินได้นอกจากรสชาติที่เป็น seasonal แล้วนะฮะยังมีรสชาติที่เป็นรสชาติคุ้นเคยด้วยเริ่มต้นสกู๊ปละ 59 บาทเท่านั้นเอง อร่อยที่ร้านกับบรรยากาศสุด cute สุดฟินแบบนี้นะฮะหรือกลับไปอร่อยฟินกับคนในครอบครัวได้ด้วย ยังไงมาลิ้มลองความอร่อยได้ที่นี่เลยนะครับ Scoop House Craft Ice cream ครับ